อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์คุณอนิรุจน์นะครับว่า
มามามา
ชีวิตในเชียงใหม่เป็นยังไงบ้างอ่าสัมภาษณ์นะครับคุณอนิรุจน์ครับอ๋อครับนะครับเอ่อตอบรับคำถามแรกก็คือคุณอนิรุจน์ชอบเชียงใหม่ไหมครับ
ชอบ
ชอบนะครับชอบ
ชอบ
คุณอนิรุจน์ครับได้สาวเชียร์เบียร์ที่เชียงใหม่หรือยังครับ โอ้ได้เป็นเบียร์ช้างใช่ไหมครับ
อักษรเอาอ่างหรือเปล่า
อักษรเราอ่านหรือเปล่าครับ โอ้ตอบมาก่อนอีก ไวนะเนี่ย
รู้ เออ
นางนมใหญ่ไหมครับ โอ้โห
โอ
ใหญ่ครั้บ
ย
บึ้มเลย
แล้วแล้วนะ ยังยังไม่ได้ถาม ตกลงว่านะบ้าบ้าบ้าเลยครับ
โอ้โห ไม่เหลือ
ผมทายว่าไม่ต่ำกว่าสิบทีใช่ไหมครับ โอ้โห
สิบฟ้าแรกหนึ่งครั้ง
เยอะนะครับเนี่ยคุณอนุนี่ คุณอนุนี่อยู่เอไทยแลนด์หรือเปล่าครับ อยู่เอไทยแลนด์
เป็น staff หรือเปล่าเป็น staff โซนเอเป็น staff เอไทยแลนด์หรือเปล่า
คุณอนิรุจน์อยู่สตาฟเอไทยแลนด์ใช่ไหมครับ อ๋อใช่
อ๋อใช่
แล้วแล้วแล้ว
คิดคิดจะกบฏเอกับ เอ อี ดอท เน็ต หรือเปล่า
อ๋อ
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 เป็นอย่างนี้นะครับคุณอนิรุจน์ แล้วคุณอนิรุจน์ งานแรก เอ ดอท เน็ต นี่จะจะจะทำเวลาดีกว่านะจอร์จ เอ Thailand สิบสองวิใช่ไหมครับ
โอ้
คิดตั้งนาน
ดังดังมาก
มีเวลาคิดมีเวลาคิด
คุณอนิรุจน์มั่นใจแค่ไหนครับผมผมทายว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับ เอาละครับ